นี้นะครับ ตัวที่ ไร้สารพิษบ้านดงเจริญชัย เป็นวัตถุดิบที่สามารถกินได้ ภาษา ที่ถ้าเรามีพืชครบทุกสี่อันชัดเจนเป็นว่า ค่า
รสชาติครับ
เพราะว่าตรงที่เราทำโคมแบบนี้เพราะหนึ่งมันเก็บง่ายดูแลง่าย
พื้นที่ตรงนี้นะครับบ้านดงเจริญชัยหมู่ที่หกอยู่ในตำบลหนองแหย่งอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เป็นเป็นสูตรเนี่ยครับที่เนี่ยครับ
ณตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ นะครับในเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรสุขภาพครบวงจร ก็ทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจริงๆแล้วเรามีหลายด้านนะครับว่า สิ่งที่เราจะส่งเสริมให้กับพี่น้องชาวบ้านนั้น มีอยู่หลายด้านไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสังคมนะครับแล้วก็ด้านการสร้างแหล่งอาหารคือความมั่นคงนะครับแล้วก็ตลอดถึงด้าน การท่องเที่ยวด้วยครับ ของที่มาที่ไปของศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษสู่ความยั่งยืนบ้านดงเจริญชัยเนี่ยนะครับ เกิดจากแนวคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำของชาวบ้านเนี่ยและเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราได้มีโอกาสคลุกคลีกับพี่น้องชาวบ้าน แล้วก็ ในแต่ละปีนั้น ก็มีการตรวจ สุขภาพนั่นก็คือตรวจหาสารพิษในเลือดตามโครงการพระราช พระราชดำรินะครับ แล้วก็เห็นว่าพี่น้องชาวบ้านน่ะ มีผลเลือด ที่มีสารเคมีเจือปนอยู่นะครับแล้วก็เป็นที่มาของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ย ก็เลยคิดว่าในการเป็นผู้นำน่ะมีโอกาสกว่าปกตินะครับก็เลยมีแนวคิดว่า อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับว่า จะต้องส่งเสริมพี่น้องชาวบ้านนั้นให้ทำการเพาะปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินในบ้านนะครับแล้วก็จะต้อง งด งดเลยนะครับในการใช้สารเคมีเพื่อสุขภาพที่ดีครับ ในศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษบ้านดงเจริญชัยแห่งนี้ มาถึงณวันนี้ได้ดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้การเป็นผู้นำที่ยืนอยู่ตรงกลาง และข้างซ้าย มีประชาชน ข้างขวา บอกว่าจะเป็นหน่วยงานจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้บอกว่าจะเป็นหน่วยงานทางราชการ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า และที่สำคัญที่สุดที่จะขาดมาได้ที่จะนำไปสู่มิติเรื่องการปกครองการบริหารจัดการภายในหมู่บ้านนั่นก็คือผมจะต้อง ทำงานร่วมกับ
ทีนี้แนวคิดทางด้านเกษตรเนี่ยมันมีหลายแนวความคิดนะครับ แต่ว่าประเด็นที่สำคัญคือ เราต้องเน้นไปที่สุขภาพเป็นหลักเลย ไม่มุ่งเป้ามุ่งประเด็นหลักนะครับ เนื่องจากว่าทาง วิทยาลัยบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับได้ร่วมกับชุมชนพี่น้องบ้านดงเจริญชัยนะครับ ทำกิจกรรมร่วมกันภายใต้โครงการเกษตรสุขภาพรักสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยโครงการนี้นะครับเรามุ่งหวังเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนในบ้านดงเจริญชัยนี้มีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรายได้นะครับ แล้วก็รวมทั้ง สามารถที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับลดการเผานะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำเอาสิ่งที่เหลือใช้ภายในบ้านนี้เอามาใช้ประโยชน์นะครับ ก็คือเอามาทำเป็นสารอาหารให้กับพืชหรือเราเรียกว่าปุ๋ยนะครับ ซึ่งตอนนี้โครงการของเราที่ทำอยู่นะครับ ก็ ซึ่งวันนี้เราจะเปิดนะครับ เป็นโครงการเพื่อที่จะให้ เปิดศูนย์นะครับ ตอนนี้เรามีศูนย์กสิกรรม ไร้สารพิษบ้านดงเจริญชัยนะครับ นี้ ทำง่ายมากนะครับเพียงแต่เอาฟางนะครับ แล้วก็เอาเศษใบไม้ใบหญ้าใส่รถไถนะครับ ไม่ต้องเสีย นะครับ แล้วก็เราใช้ สารอาหารที่เราทำใส่รถไถครับไม่ต้องสูบครับ เพราะมันเป็นน้ำหยดนะครับ แล้วสายนี้นะครับสองร้อยเมตร ห้าร้อยบาท หัวหนึ่ง บาทกว่า ลงทุนถูกนะครับ ระบบน้ำเนี่ยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องเราปล่อย
ชุมชนแม่โจ้สู่องค์กรสารพัดเป็นรัฐ นะครับที่ผ่านมาวิทยาลัยบริหารศาสตร์เองได้ทำงานการนะครับยกอย่างท่านวัชชาติพูด ภาษา ช่วยศาสตราจารย์ดรสุริยะจรัสเตชะตันมินสกุล คณบดีวิทยาลัยบริหารศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสดีนะฮะที่มาเยี่ยม ศูนย์กสิกรรมนะที่เป็นฐานของ ต้นแบบของเรื่องของไอ้การนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัตินะหรือทฤษฎีใหม่นำไปสู่การปฏิบัตินะครับก็ในนามของคณบดีนะฮะและผู้บริหารเนี่ยนะฮะเรา ทุกวันนี้นะวิทยาลัยบริหารศาสตร์เองเราเราสอนเกี่ยวกับเรื่องการบริหารสาธารณะนะครับซึ่งเราก็มีสาขา รัฐศาสตร์และรัฐศาสตร์บรรณศาสตร์นะครับสองสาขานี้ก็สอนเด็กๆให้เป็นผู้นำในมิในมิติของเรื่องบริหารการพัฒนานะครับการพัฒนาเศรษฐกิจนะฮะก็ถือว่าเป็นด้านหนึ่งของการบริหารการพัฒนานะฮะซึ่งก็มีหลายด้านนะครับทีนี้เนี่ยวิทยาลัยบริหารศาสตร์เองเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญนะฮะของมหาลัยแม่โจ้ ซึ่งมีจุดแข็งในเรื่องของการเกษตรนะครับ คิดว่าองค์ความรู้ของมหาลัยแม่โจ้เนี่ยจะทำอย่างไรเพื่อที่จะนำไปลงไปสู่ชุมชนหรือสนับสนุนชุมชนในเรื่องมิติการบริหารการพัฒนาต่างๆซึ่งกระแสการบริหารการพัฒนาณวันนี้นะฮะก็ มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับบนพื้นฐานทรัพยากรบนพื้นฐานจุดแข็งของชุมชน นะครับสังเกตว่าระบบเศรษฐกิจเนี่ยที่เรารับรู้กันนะมันก็มีสองระบบนะครับคือระบบเศรษฐกิจแบบตลาด ก็พึ่งพาตลาดนะครับแต่ว่ามันก็มีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งนะครับนะฮะอย่างเช่นระบบเศรษฐกิจตลาดเนี่ย ในหลักการเขาบอกว่ามันจะสร้างสวัสดิการสูงสุดในความหมายของฝรั่งนะครับเขาพูดว่าอย่างนั้นทำไมถึงพูดเช่นนั้นเขาบอกการที่จะมีห้างสรรพสินค้าเนี่ยทุกคนมีอยู่มีกินนะครับมีอยู่มีกินนะครับเจ็บป่วยรักษาโรคมีอยู่มีกินสามารถซื้อได้ผ่านระบบตลาด แต่ว่าอันนั้นนะคือพึ่งคนอื่นนะครับนะมันพึ่งคนอื่นมันมีข้อดีก็คือเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็พึ่งคนอื่น นะฮะแต่ว่า เมื่อยามวิกฤตทุกครั้งที่ผ่านมาในประเทศไทยวิกฤตทางเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะก็จะสังเกตเห็นว่า เราก็ต้องกลับมาพึ่งฐานของตัวเก่านะครับเพราะนั้นเนี่ย ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเนี่ยมันก็อาจจะไปทำลายขีดความสามารถในการพึ่งตัวเองของชุมชนอันนี้คือจุดนะครับยกเว้นสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ใครที่มีระบบเศรษฐกิจที่พึ่งพาระบบตลาดนะฮะหรือพึ่งพาระบบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็มักจะมีปัญหานะครับคือเช่นตกงานไม่มีจะสังเกตว่าหลายๆแห่งนะฮะเรามีการ แจกข้าวกล่องให้กับชุมชนและชาวบ้านนะครับปรากฏว่ามันมี เด็กเศรษฐีขับรถเก๋งบ้านจัดสรรเนี่ยเข้ามาขอข้าวกล่องนะครับด้วยเหตุนี้แหละก็คือมันสะท้อนถึงขีดความสามารถในการพึ่งตัวเก่าเพราะนั้นเนี่ย เศรษฐกิจแบบการพึ่งตัวเก่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่จะทำให้สังคมไทยเนี่ยมันอยู่ยั่งยืนได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย วิทยาลัยมหาศาสตร์เองเนี่ยฮะดังที่กล่าวเมื่อกี้เบื้องต้นนะครับว่าเราเห็นจุดแข็งของแม่โจ้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเกษตรเพราะฉะนั้นเราจะสนับสนุนนะสนับสนุนให้ชุมชนชาวบ้านนะครับมีขีดความสามารถ ที่จะพึ่งตัวเองนะโดยอาศัยฐานองค์ความรู้ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้มีอยู่ นะครับอันนี้ในในฐานะผู้บริหารก็ในโครงการนี้เองก็สนับสนุนทาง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 ด้านท่านรองคณบดีท่านเข้ามาสร้างศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้นะฮะสร้างศูนย์เรียนรู้นี้เพื่อเป็นต้นแบบนะฮะเพื่อขยายผลในอนาคตต่อไปนะครับครับขอบคุณมากครับผมครับ
ไม่ต้องสูบครับ เพราะเราปิดน้ำหยดนะครับแล้วสายนี้นะครับสองร้อยเมตร ห้าร้อยบาทหัวหนึ่ง บาทกว่า ลงทุนนะครับระบบน้ำเนี่ยนะครับซึ่งเราไม่ต้องเราปล่อยน้ำ เราปลูกปีหนึ่งก็แค่ ก็คือหลังจากที่เดือนที่สามเราก็เพาะกล้านะครับประมาณยี่สิบวันเราก็ปลูกนะครับเรื่อยๆนะครับผลผลิตเราขายทุกวัน นะครับถุงละยี่สิบบาทเราขายทุกวัน นะครับ
โดยในโครงการของกสิกรรมไร้สารพิษแห่งนี้นะครับก็ได้รับความเกื้อหนุน องค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสถาพรแสงสุโภ